อีราชัยมาเซสวัสดีครับวันนี้อยู่ผม BlackAceBeji แล้ววันนี้อยู่กับเกม Genshin Impact เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห
オーケストラの新作
ก็ต้องพูดก่อนว่า
出てない。
ห่างหายกันไปนานกับ การ
料理するときは音楽をいろいろ
เปิดกาชา Genshin แน่นอนครับในช่วงนี้
インスピレーションが湧いて
ในเกม Genshin อย่างนี้เราต้องอยู่ในช่วงกาชาเกลือจายนั่นเองนะครับผม
作り
โอเคห่างหายไปนานฮะ ก็ วันนี้เรียกได้ว่าเราอยู่กับ patch หกจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แกไม่ตาม patch บ้างเลยเหรอ ฮะ patch อะไรวะ ก็ตามบทมันมาเป็นอย่างเงี้ยบ้าเขาเปลี่ยนชื่อ patch แล้วเป็น Luna One เว้ยไปแก้ด้วย ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้ ขอใหม่แป๊บหนึ่ง โอเค ผมขอแก้คำนิดนึง ต้องพูดว่า patch Luna One นั่นเองนะครับผมก็ อันนี้เรียกว่าเป็นช่วงหลังนะครับ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ย ตัวที่ผมจะเปิดไม่ใช่ตัวนั้นนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวมาขออนุญาต วันนี้ผมอยู่คนเดียวซะด้วย ก็ขอแนะนำตัวที่เปิดก่อนแล้วกัน นะครับ ในตัวที่มาครึ่งหลังของ Luna One นั่นก็คือ flins นะครับผม หรือว่า ลูกพี่ครับแนะนำชื่อหน่อย
My name is Kirill Chudomirovich Flins.
ก็ตามนั้นเลยครับผม ก็ในตัวที่ run ก็เป็นเยหลานนะครับ ส่วนในครึ่งแรกของ patch Luna One นะฮะก็จะเป็นลาม่านะครับอ่าเดี๋ยวขึ้นภาพให้ฮะ แล้วก็ตัวที่ run จะเป็นนาฮิดะนั่นเองนะครับผม ก็ ในลูน่าหนึ่งนะครับ เอ่อเราก็จะมี map ใหม่ที่เปิดขึ้นมานั่นก็คือ nod krai นั่นเองนะครับ เป็นประเทศใหม่ ซึ่ง อ่า ถ้าตาม lore ในเรื่องเนี่ยก็จะอยู่แถว เป็นชานเมืองของ feel แบบชานเมืองครับของตัวสเนยาดนั่นเองนะฮะหรือเมืองน้ำแข็งนั่นเองครับ โดย ก็จะเป็น เหมือนประเทศเอกราชครับไม่มี แบบว่าไม่มีกฎหมายหรือว่าอะไรก็นั่นเองฮะโดยตัวที่เราจะเปิดใน วันนี้ก็จะรับหน้าที่เป็น ตัว ผู้เฝ้าประมีอาชีพเป็นผู้เฝ้าประภาคารนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจก็ไปเล่นในเรื่องกันเอาเองแล้วกันผมไม่ spoil นะฮะ ก็ แนะนำสายพี่เบิร์ดก่อน ก็จะเป็นสุสานที่รันอ่าราตรีนิรันดร์นะครับ หรือว่าบ้านของพี่ฟินเขานั่นเองนะฮะก็อย่ามัวพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาผมว่าผมพูดมันเยอะละ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับกับโรเราในวันนี้ก็เยอะนิดนึงฮะห่างหายไปนานจัด ขอยัดแรกสดๆก่อน แหม่ โลทั้งหมดของเราเป็นร้อยเก้าสิบเจ็ดโลนะฮะคือผมนก อ่ะผมลืมบอกผมไปเปิดจนได้เอสคอฟเฟอร์มาแล้ว ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากนั้นผมไม่ได้เปิดเลย ก็จะเป็น no guarantee แน่นอนฮะ แล้วก็มาเริ่มกันในสูตรดั้งเดิมของเราฮะศูนย์แห่งความเกลือลุย แม่งขออนุญาตซบอกเกมพี่ โดนเกมน้องหลุดเลทไปนะอ๋อลืมบอกตัวรองที่เข้ามาก็ ตัวรองนะครับก็จะเป็นไอโน่นะฮะเป็นตัวละครใหม่จาก nod krai เหมือนกันแล้วก็เป็น ซูโครสแล้วก็โดรินั่นเองนะครับผม ไปกันต่อที่หนึ่งเดียวในดวงใจวะพี่ฟินผมอยากพี่ออกมา Let's go อ่ะหนึ่งเดียวในดวงใจ ยังยัง มาเป็นไอโน่ออกสองตัวแสดงว่า คือการที่ไอโน่ออกเนี่ยมันมันสื่อถึงว่าพี่ฟินเนี่ยต้องออกกับ อ่าสูตรที่สามนะ กิจกรรมอธิษฐานตัวละคร ตะเกียงเดียวดายย่ำราตรีโอกาสในการได้รับเพิ่มขึ้น การอธิษฐานทุกสิบครั้งการันตีว่ามีไอเทมระดับสี่ดาวหรือสูงกว่าออกแน่นอนกิจกรรมจำกัดตัวละครระดับห้าดาวจะได้จากการอธิษฐานที่สอดคล้องกันเฉพาะในช่วงเวลาอัพเท่านั้นดูที่รายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับเนื้อหาเพิ่มเติมเวลาที่เหลือ ยี่สิบ วัน สิบเก้า ชั่วโมง สิบเก้า นาที flins สายฟ้า ห้าดาว ประทีปลวงเล้นเงาไป ยางยาง ชิวครับสามสิบโลอ้าวหลานยานมาจากไหน ก็ ซูซี่ล็อกไปหนึ่งที ยางยางยางผมผมก็ลุ้นเหมือนทุกคนนี่แหละครับไม่ต้องห่วง ก็นะครับอ่าสูตรแม่งหมดแล้วก็อันนี้สำสำหรับคนที่อยากจะแจกสูตรนะสามารถคอมเมนต์ได้เลยผมลืมบอกไว้ในคลิปเก่าๆก็ รู้สึกว่าใน S Coffer น่าจะมีคนบอกมาแล้วผมเอามาลองแล้วก็ นะครับถือว่าแบ่งปันสูตรเลยผมหน่อยใครมีสูตรสูตรหมดแล้วไปตรงกลางแล้วกัน อ่าเผื่อเผื่อทองออกนะเผื่อทองออกโลที่ห้าสิบว่ะ ยัง ยังนิ่งอยู่ครับเราก็ ฟินว่ะน้องหนูอะไปลุย โลที่หกสิบแบบรวดเร็วฮะ โดลีว่ะเนี่ยโดลีคือธาตุไฟฟ้าทุกคนแสดงว่ามาแน่นอนในโลที่เจ็ดสิบนี้ครับปะ นึกว่าทอง แม่เบ่งแสงซะ สิบโลนี้มันต้องมาแล้วแต่ผมจะไปทีละโลกันครับ กับเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองครับ เจ็ดสิบสาม พี่ม่วงพี่ก็นานเกิน เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า สีม่วงสีม่วง สีม่วงครับสีม่วงเฉยๆผมตกใจ เจ็ดสิบหกอ่ะ ออก ยังยังยัง เจ็ดสิบเจ็ดครับ lucky number ของพี่อ้วน เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า เอ้ยแปดสิบเลยปะเนี่ยเอ้ย Oh my god ว้าว ออก เฮ้ย
キリル・チュードミロビッチ・flins です。どうぞよろしく。
คือเกมพี่เขา
フルネームで名乗ることは当然の礼節ですが、
เขามาตึงอะ เกมพี่เขาแบบไม่ให้ผมหลุดวะ
呼び方については、
ยังถือว่าแบบปลอบประโลมใจผมวะ
以前はチュードミロビッチとよく呼ばれていましたが、
นะครับก็
flins の方が呼びやすい。
คุณคิดว่าผมจะหยุดแค่นี้จริงๆเหรอเราไปต่อที่อาวุธดีกว่า จากการคำนวณของคุณวินเนี่ยเขาเคยได้กล่าวไว้ว่าการแทงตรงเนี่ยเป็นอะไรที่ถูกต้องนะฮะเราก็จะแทงตรงเท่านั้นนะฮะ แล้วเราก็จะไปที่หนึ่งเดียวในดวงใจว่ะขออาวุธพี่ฟินว่ะ ยางยางยางแม่ออกม่วงซะน่ากลัวเลยจริงๆ ส่วนให้ความเกลือผมลืมล้างขออนุญาตล้างนะครับ จะเข้าใจแหละ ว่ามันออกม่วงทุกโล โอเคกับตู้อาวุธเราไม่เว้นกับสูตรที่สามของเรานะก็กิจกรรมอธิษฐานอาวุธ สี่ดาวแล้วก็ลุย แม่พูดเป็นแรปเลย ก็ยังไม่ออก ฟองเนียสดับใหญ่ผมว่า มันยังไม่มีเขาลางว่ะตอนนี้มันต้องแบบอีกสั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 กสิบโล แบบอืม เป็นธนูอะเป็นคู่ยี่หลานนะแสดงว่าแบบมันต้องออกขั้วตรงข้ามไง เพราะฉะนั้นเราก็ลองกดอีกสักสิบนะฮะ
Look, up in the sky. It's a bird. It's a plane!
ก็มาแล้วไง ปึ๊บ หนึ่งสอง สาม สี่เป็นธนูห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบ รู้สึกว่า หลังจาก จบ Star Rail ผมรู้สึกดวงดีป่ะทุกคน ผมรู้สึกแบบ the best ว่ะเราจะ ขออนุญาต อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดฟินเล่นๆอีกสักสิบ roll แล้วกันนะถือว่าเป็นขวัญกำลังใจเล็กน้อยนะ ขออีกสักสิบ roll ครับเพื่อเป็นคำขอบคุณนั่นเองนะ แล้วก็ไม่ออกหาอะไรเลย นะ <laughs> ฮะก็ถือว่า มาเช็คผลประกอบการวันนี้ดีกว่าขออนุญาตเก็บ roll ที่เหลือไว้เปิด ตัวอื่นในภายภาคหน้าครับเพราะว่ารู้สึกว่าเมืองนี้นี่ตัวที่ผมสนใจค่อนข้างจะเยอะนะฮะ อ่า spoil ไว้ก่อนเลยวาก้าครับผมเปิดแน่ๆ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวสักเล็กน้อย เอาเอาเอานี่พี่นิวออกไปก่อน มายืนเลยสุดหล่อของเราในคลิปนี้
仰せのままに。
ฟรินนั่นเองนะครับแล้วก็ ขออนุญาตมาเช็คผลประกอบการนะฮะ สำหรับวันนี้ครับก็ ไม่หลุดนะฮะเอ้ยเดี๋ยวเอาตัวสี่ดาวก่อนดีกว่าก็โรลี่ครับน่าจะ ซี หก แล้วนะฮะเออ ซี หก แล้ว แล้วก็อ่าลันยานครับหลุดมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะเปิดเป็น ซี หนึ่ง อ่าซูโครส ซี หก ไปแล้วฮะเดี๋ยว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 อยู่ไหนนะ อ่าซูโครส ซี หก ไปแล้วฮะ แล้วก็ตัวใหม่ตัวละครใหม่อย่างไอโน่นะครับ มันจะเปิดมา ซี หนึ่ง สอง สาม สี่ ซี สี่ นั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็พี่พี่ฟินของเรานั่นเองนะครับผม พร้อมกับอาวุธของเจ้าตัวนะฮะ เอา เอาอาวุธมาโชว์เลยลูกพี่ใหญ่ แหมเป็นอาตาคีซะด้วย
いや。
นะครับก็ ส่วนนี้ผลประกอบผลประกอบการ ผมลิ้นพายไปแล้วผลประกอบการของเรานั่นก็คือไม่เกลือนะครับผมก็ถือว่าเยี่ยมนะฮะหลังจากหลุดในเกมน้องมานะครับผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ แชร์คลิปนี้ไปแบ่งเพื่อนนะฮะให้ดูว่า เนี่ย แผ่นนี้เราจะไม่เกลือไปด้วยกันนะครับก็ สำหรับ วันนี้ก็ขอกุ้มกลิ่มแค่นี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย สำหรับใครก็อยากแจกสูตรก็แจกได้นะครับผมรอรับอยู่